สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปพบกับบิชอง ฟริเซ่กับเจ้ามอลทีสกัน เราไปดูลักษณะของพวกเขากันก่อนครับ บิชอง ฟริเซ่มีขนปุยหยิก ซึ่งปกติแล้วจะเป็นสีขาวล้วน หรือสีขาวแต้มโดยสีแอปริคอตหรือสีครีม พวกมันมีดวงตากลมโตเข้ม จมูกสีดำ และท่าทางที่เป็นมิตร พวกเขานั้นสูงประมาณ เก้าถึงสิบสอง นิ้ว และมีน้ำหนักระหว่าง สิบสองถึงสิบแปด ปอนด์ ส่วนมอลทีสนั้นมีขนที่ตรงและก็เนียน ซึ่งมีสีขาวหรือว่าสีงาช้างครับ พวกมันมีดวงตาที่กลมโตเข้ม และก็จมูกสีดำ หูของพวกมันนั้นห้อยลงมาใกล้กับหัว พวกมันมีขนาดที่เล็กกว่าบิชอง ฟริเซ่ครับ โดยสูงประมาณ เจ็ดถึงเก้า นิ้ว และหนักระหว่าง สี่ถึงเจ็ด ปอนด์ เราไปดูในส่วนของนิสัยกันครับ บิชอง ฟริเซ่เป็นสายพันธุ์ที่เป็นมิตร และก็เข้ากับคนได้ง่าย ที่ชอบใช้เวลากับครอบครัว พวกมันขึ้นชื่อเรื่องความขี้เล่นและก็ความน่ารัก และมักจะเข้าได้ดีกับเด็กๆ และก็สัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆครับ นอกจากนี้ยังสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หรือว่าที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันได้ดีมาก ทำให้เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ ในส่วนของมอลทีสนั้นเป็นสายพันธุ์ที่เป็นมิตรเช่นกันครับ แต่ไม่ใช่กับคนแปลกหน้า พวกเขาเป็นที่รู้จักเรื่องความภักดีต่อครอบครัว และเป็นสุนัขเฝ้ายามที่ดี อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะวิตกกังวล หากไม่ได้รับความสนใจหรือการเข้าสังคมที่เพียงพอ การ grooming ทั้งสองสายพันธุ์นั้นมีขนที่ยาวสีขาว ซึ่งต้องการการ grooming เป็นประจำ เพื่อให้พวกเขานั้นดูดีที่สุด ซึ่งรวมไปถึงการแปรงฟันทุกวัน เพื่อป้องกันกลิ่นปากและก็ความผิดปกติทางช่องปากครับ รวมถึงการอาบน้ำและก็การตัดแต่งขนเป็นประจำ เจ้าของบางคนอาจเลือกที่จะเล็มขนสุนัขให้สั้น เพื่อการบำรุงรักษาที่ง่ายขึ้นครับ แต่สุนัขมอลทีสนั้นอาจจะมีแนวโน้มที่จะเกิดคราบน้ำตารอบดวงตาได้ง่ายกว่า ซึ่งสามารถจัดการได้ด้วยการทำความสะอาด และก็ดูแลขนของเขาเป็นประจำ การออกกำลังกายทั้งบิชอง ฟริเซ่และก็มอลทีสเป็นสายพันธุ์ที่กระตือรือร้นที่ชอบเล่นครับ และชอบทำกิจกรรม อย่างไรก็ตาม เนื่องจากพวกมันนั้นเป็นสุนัขขนาดเล็ก พวกเขาจึงไม่ต้องการการออกกำลังกายที่มากเท่ากับสายพันธุ์ใหญ่ พวกเขาสามารถออกกำลังกายได้มากที่สุด ผ่านการเล่นในร่มหรือว่ากิจกรรมเล็กๆ และไม่ควรให้เขานั้นอยู่ในอากาศที่ร้อนเกินไป สุขภาพ โดยทั่วไปแล้วทั้งสองสายพันธุ์มีสุขภาพที่ดี แต่อาจจะมีปัญหาสุขภาพบางอย่างได้ง่ายครับ เช่น บิชอง ฟริเซ่ อาจเสี่ยงต่ออาการแพ้ หูอักเสบ และก็มีปัญหาเกี่ยวกับฟันครับ ส่วนมอลทีสนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องฟันเช่นกัน และก็มีอาการติดเชื้อที่ตา และก็มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจครับ การตรวจร่างกายเป็นประจำกับสัตวแพทย์ สามารถช่วยระบุแล้วก็จัดการปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าได้ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สรุปแล้วทั้งบิชอง ฟริเซ่และก็มอลทีสเป็นสุนัขตัวเล็กที่น่ารัก และเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีอย่างแน่นอน มีความแตกต่างที่เล็กน้อยระหว่างสองสายพันธุ์นี้ครับ นั่นก็คือขนาด ประเภทขน และก็นิสัยใจคอเล็กน้อยนั่นเอง และเพื่อนๆล่ะชอบสายพันธุ์ไหนมากกว่ากัน ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ